พบกับนิตยสารคอหุ้น Power Time Magazine ทันเหตุการณ์ข่าวการเงินการลงทุน เศรษฐกิจและอสังหาริมทรัพย์ จำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
ในส่วนของการที่ทาง พี่น้องเกษตรกรหรือทายาทเกษตรกรเองต้องการเข้ามาเป็นผู้ให้บริการในการเกษตร ก็ดูแล้วว่านวัตกรรมหรือเทคโนโลยีการเกษตรที่เหมาะสมเนี่ยก็คงต้องมีในส่วนของแผนว่าในการทำธุรกิจเองเนี่ยมีในส่วนของแผนการดำเนินงานแบบไหนอย่างไรนะครับ คงยังบอกไม่ได้นะครับว่า จะให้กู้รายละเท่าไหร่ สุดท้ายคือต้องดูในส่วนของแผนธุรกิจนะครับว่าในการที่ทาง น้องๆนะครับที่เป็นผู้บริการทางการเกษตรเองเนี่ยนะครับมีความต้องการยังไงในการเข้าไปใช้ อาทิเช่นในเรื่องของโดรนน้องมีกลุ่มเป้าหมายไหมในการที่เข้าไปให้บริการ การให้บริการของน้องเองเนี่ยมีเป็น seasonal หรือไม่อย่างไรและตรงนี้เองเนี่ยจะถึงเป็นตัวที่ประเมินว่าด้วยสิ่งที่น้องแผนธุรกิจของน้องกับในเรื่องศักยภาพเองเนี่ยสามารถที่ทางธกสเองเนี่ยจะให้สินเชื่อได้แค่ไหนอย่างไร แต่ในตรงนั้นแล้วเนี่ยมันมีศักยภาพเพียงพอเราก็มีความพร้อมในการให้สินเชื่ออาทิเช่นในส่วนของสินเชื่อโครงการนวัตกรรมดีมีเงินทุน ซึ่งในส่วนตรงนี้เองเนี่ยเราก็ให้สินเชื่อโดยการใช้นวัตกรรมทางการเกษตรหรือเทคโนโลยีการเกษตรเข้ามาเป็นตัวตอบโจทย์ แล้วก็มีส่วนของอัตราดอกเบี้ยนะครับก็ค่อนข้างที่จะผ่อนปลนก็คือร้อยละสี่ซึ่งต่ำกว่าดอกเบี้ย เอ็ม อาร์ อาร์ ปัจจุบันของทางธกสซึ่งโครงการดังกล่าวเองเนี่ยเป็นโครงการที่ทางธกสดูแลเอง ในส่วนของอัตราดอกเบี้ยดังกล่าวก็เราที่จะพร้อมที่จะให้ทางพี่น้องเกษตรกรได้ใช้ ดังนั้นแล้วเนี่ยถามว่าจะให้สินเชื่อแต่รายได้แค่ไหนอย่างไร ก็ดูในแง่ของตัว ability ในเรื่องของศักยภาพความรู้ความเข้าใจรวมถึงแผนธุรกิจนะครับตรงนี้เองเนี่ยถ้าเกิดน้องๆนะครับต้องการก็คือจะอยากให้เข้าไปที่ธกสนะครับเราก็อาจจะมีสินเชื่อในโครงการที่ตอบโจทย์ความต้องการของน้องๆได้ ในเรื่องของตัวโครงการนวัตกรรมดีมีเงินทุนเนี่ยเรามีอยู่ประมาณสัก หกหมื่น ล้านเนี่ยตอนนี้เริ่มปล่อยไปแล้วเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก หกถึงเจ็ดพัน ล้าน ซึ่งตรงนี้เองมีระยะเวลาโครงการอีกประมาณสักสองปีเศษเนี่ยก็คงจะเป็นประเด็นที่ว่าอาจจะต้องไปดูว่าพี่น้องเกษตรกรเองเนี่ยมีความต้องการแค่ไหนอย่างไร ตรงนี้เองเนี่ยทางธกสมีความพร้อมมีความยินดีที่จะเข้ามาช่วยเหลือโดยยิ่งสนับสนุนในเรื่องของแหล่งเงินทุน ตอนนี้ในส่วนของการทำงานร่วมกันเนื่องจากว่าที่ผ่านมาเนี่ยทางธกสเองเนี่ยคงจะไม่สามารถทำงานโดยลำพังได้เพียงผู้เดียวก็ต้องอาศัยในส่วนของภาคีเครือข่ายเข้ามาทำงานร่วมกัน สิ่งหนึ่งที่เรารู้ว่าในการทำ เอ็ม โอ ยู ก็ขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ของส่วนงานที่จะมาทำงานร่วมกับทางธกส ซึ่งใน เอ็ม โอ ยู ดังกล่าวเนี่ยก็มีในแง่ของตัวมุมมองความเชี่ยวชาญ มุมมองในเรื่องของการตลาดให้กับทางพี่น้องเกษตรกรธกสก็มีในส่วนของแหล่งเงินทุนก็ไปช่วยเหลือการทำงาน เอ็ม โอ ยู เนี่ยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของส่วนงานไหนก็ตามแต่ว่ายิ่งเรื่องเอกชนเนี่ยก็ไม่ได้เป็นการบังคับว่าพี่น้องเกษตรกรจะต้องมาใช้บริการของบริษัทนั้นหรือไม่อย่างไรก็เป็นอยู่ที่ทางพี่น้องเกษตรกรเองมีความต้องการแบบไหนในการเข้าถึงในส่วนของวัสดุอุปกรณ์การเกษตร แต่เพียงแต่ว่าถ้าพี่น้องเกษตรกรเองต้องการในแง่ขององค์ความรู้ ต้องการยกระดับศักยภาพของตนเองเนี่ยทางธกสพร้อมกับภาคีเครือข่ายก็มีความยินดีที่เข้ามาช่วยเหลือ ในส่วนของธกสเองเนี่ยถ้าเกิดพี่น้องเกษตรกรเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของการประกอบอาชีพการเกษตรเข้ามาหารือทางธกส เราก็ดูว่าสิ่งที่ทางพี่น้องเกษตรกรเนี่ยต้องการในการแก้ไขปัญหาคืออะไร ซึ่งบางส่วนอาจจะต้องการในแง่ของตัวแหล่งเงินทุนเพราะตัวเองมีศักยภาพแล้ว แต่บางส่วนต้องการในแง่ของการปรับเปลี่ยนกระบวนการผลิต เราก็จะมีคำแนะนำนะครับแล้วมีในส่วนของการเข้าไปทำงานร่วมกับภาคีเครือข่าย ก็ไม่ว่าเป็นสถาบันการศึกษา องค์กรมหาชนเอกชน เราก็ไม่มีข้อจำกัดในเรื่องของการทำงานร่วมกันกับส่วนภาคส่วนอื่น แต่สิ่งสำคัญคืออยากให้ในส่วนของทางน้องๆที่มีความต้องการมุ่งมั่นในการทำภาคการเกษตร โดยการใช้ในส่วนของที่เป็น Smart Farmer เข้ามามีในการประกอบอาชีพ ทางธกสยินดี พร้อมที่จะสนับสนุนโดยเฉพาะยิ่งในเรื่องขององค์ความรู้ และเรื่องของการสนับสนุนแหล่งเงินทุนโดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของศักยภาพในการแข่งขัน แล้วก็เรื่องของต้นทุนการผลิตรวมถึงเรื่องการตลาดแล้วเนี่ยการทำความร่วมมือร่วมกันกับทางธกสกับเจียไต ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราจะเข้าไปช่วยเหลือโดยเฉพาะยิ่งในส่วนของเจียไตเองเนี่ยมีศักยภาพมีความเชี่ยวชาญในการที่ดูแลตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำรวมถึงด้านการตลาด ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็คงจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้พี่น้องเกษตรกรเองเนี่ยสามารถที่จะมีศักยภาพในการเข้ามาผลิตผลผลิตทางการเกษตรที่มีมูลค่าสูง และเป็นความต้องการของทางท้องตลาด แล้วในส่วนของธกสเองเนี่ยก็จะมีส่วนของกลุ่มลูกค้านะครับที่เห็นว่าตัวเองเนี่ยพบปัญหาในเรื่องของการประกอบอาชีพ ต้องการมีการปรับเปลี่ยนกระบวนการผลิตจากพืชที่ผลิตด้วยความคุ้นเคย อาจจะต้องมาผลิตในส่วนของพืชที่มีความปราณีตและมีมูลค่าสูงดังนั้นแล้วสิ่งหนึ่งที่เราจะเข้าไปมีส่วนร่วมก็คือ การทำงานของทั้งสองหน่วยงาน ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเจียไตหรือธกสเองเนี่ยก็ไปช่วยส่งเสริมยกระดับศักยภาพในเรื่องการผลิตให้พี่น้องเกษตรกร รวมถึงเราจะมีการดูแลเรื่องของการที่จะเป็นในส่วนของนวัตกรรมเทคโนโลยี และเรื่องของการตลาดสิ่งที่สำคัญในการเข้าไปขับเคลื่อนทำให้ในส่วนของภาคการเกษตรไทยเองเนี่ยจะได้มีศักยภาพเพียงพอเพื่อไปแข่งขันกับทางตลาดที่ต่างประเทศ โดยเบื้องต้นเนี่ยเราก็มีการนำร่องในส่วนของกลุ่มวิสาหกิจชุมชน หรือในส่วนของผู้ประกอบการรวมถึงเกษตรกรประมาณ หนึ่งร้อยสอง รายเป็นต้นแบบเพื่อเข้ามาดำเนินการเพื่อให้ตอบโจทย์ในส่วนของทางเจียไตที่ หนึ่งร้อยสอง ปีในปีหน้า แต่ไม่ใช่เพียงว่าจำกัดตัวเลขแค่ หนึ่งร้อยสอง อย่างเดียว เราจะต้องนำสู่ในเรื่องของการที่ขับเคลื่อน แล้วก็เอาตัวนั้นเองเนี่ยขยายต่อให้กับในส่วนของกลุ่มวิสาหกิจชุมชน หรือพี่น้องเกษตรกรอย่างต่อเนื่องไป ในการทำงานครั้งนี้ก็คงถือว่าก็จะเป็น Impact อันหนึ่งที่จะทำให้พี่น้องเกษตรกรเองเนี่ยสามารถที่จะดำเนินการภายใต้ลดต้นทุนการผลิตและเพิ่ม productivity
เจียไต๋ ปีนี้อายุร้อยหนึ่งปี เราก็สะสมทางด้านของเทคโนโลยีผลิตภัณฑ์การบริการมาเยอะมาก เรามีวิสัยทัศน์เดียวกันเลยกับทางธกสถึงถ้าเราร่วมมือกันแล้วเนี่ยเป็นการติดเขี้ยวให้ประเทศไทยเลยนะครับ ให้สามารถที่จะไปสู้ให้ไปแข่งขันกับทางด้านตลาดต่างประเทศ วันนี้จริงๆเกษตรกรบ้านเราเนี่ยก็ยังเป็นประชาชนซึ่งอาจจะยังไม่รวยที่สุดการที่เข้ามาร่วมกันระหว่างธกสกับเจียไต๋แล้วเนี่ยจะมีครบทุกอย่างเลยครับ ทั้งทางด้านตลาด มีทางด้านของเทคโนโลยี และมีทั้งเงินทุนในการที่จะไปประกอบกิจการของเขา ถ้าทางด้านภาครัฐเนี่ยเข้ามาสนับสนุน เช่นที่ท่านผู้จัดการพูดเรื่องของเกษตรแปลงใหญ่เอ่ยหรือทางด้านของการใช้เป็น smart farmer เอ่ยผมเชื่อว่า การร่วมมือครั้งนี้เนี่ยที่เจียไต๋มีศักยภาพธกสซึ่งมีเงินทุนให้แก่เกษตรกร ผมเชื่อว่าตรงนี้เป็นสิ่งที่ประเทศไทยยังขาด แล้ว จากการร่วมมือครั้งนี้ครั้งนี้น่าจะประสบความสำเร็จได้ครับ
นวัตกรรมดีมีเงินทุนเนี่ยตอนนี้เราโครงการสินเชื่อนวัตกรรมดีมีเงินทุนเนี่ยเราเริ่มมาตั้งแต่เมื่อช่วงปีที่ผ่านมาภายใต้โครงการดังกล่าวเนี่ยเราจะดำเนินการสามปีนะครับซึ่งณปัจจุบันเนี่ยถามว่าที่ผ่านมาเนี่ยจ่ายได้เยอะไหมก็ในเรื่องของการจ่ายสินเชื่อเนี่ยก็เยอะพอสมควรแต่เรามีความมั่นใจว่าถ้าเกิดพี่น้องเกษตรกรเองเนี่ย ต้องการที่จะแก้ไขปัญหาของตัวเองโดยการใช้ในเรื่องของตัวการที่ยกระดับเป็น Smart Farmer เข้ามาเรียนรู้ในเรื่องของศักยภาพต่างๆเนี่ยทางธกสก็มีในส่วนของแหล่งเงินทุนที่จะเข้าไปช่วยเหลือดูแลถ้าเกิดหกหมื่นล้านไม่พอเราคาดว่าก็คงจะมีเรื่องของการที่จะต้องเพิ่มในส่วนของตัวงบประมาณในส่วนของการที่จะยกระดับในเรื่องของโครงการสินเชื่อนวัตกรรมดีมีเงินทุนตัวเลขงบประมาณเนี่ยไม่ได้มีปัญหาหรือว่าจะทำไงให้พี่น้องเกษตรกรเองเนี่ยมีความเข้าใจและสามารถที่จะเข้าถึงเรื่องของการแก้ไขปัญหาของตัวเองแล้วก็ความร่วมมือกับในส่วนของเจียไต๋และธกสก็คงจะเป็นประเด็นหนึ่งที่ทำให้พี่น้องเกษตรกรเองเนี่ยเรื่องของการลดต้นทุนการผลิตแล้วก็ทำในส่วนของการที่ยกระดับในส่วนของการผลิตเพิ่ม productivity ได้ดียิ่งขึ้นที่เราเปิดให้บริการมาเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณสัก หกถึงเจ็ดพันล้านก็อย่างที่บอกว่าระยะเวลาอีกสองปีที่เหลือเนี่ย ผมมั่นใจว่าถ้าพี่น้องเกษตรกรเองเนี่ยต้องการในเรื่องของแหล่งเงินทุนต้องการยกระดับตัวเองให้เป็น Smart Farmer ผมว่าในส่วนของธกสพร้อมยินดีเข้าไปขับเคลื่อนร่วมกับทางเครือข่ายพันธมิตรนะครับก็ต้องยอมรับนะครับว่าพื้นฐานการทำเกษตรในประเทศไทยเองเนี่ยมันก็เป็นในเรื่องของการทำการเกษตรแบบดั้งเดิมนะครับซึ่งช่วงของการเปลี่ยนถ่ายเนี่ยมันก็ต้องคงมีในเรื่องของระยะเวลา แต่สิ่งหนึ่งที่คาดว่ามันจะทำให้เป็นตัวกระตุ้นให้การเปลี่ยนถ่ายได้เร็วขึ้นก็คือในส่วนของในส่วนของทายาทเกษตรกรเองเนี่ยเข้ามาทำในภาคการเกษตรเพื่อทดแทนในส่วนของพ่อแม่ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยผมถือว่าก็เป็นเรื่องของการเปลี่ยนถ่ายในแง่ของวิธีการคิดวิธีการทำแต่สิ่งสำคัญคือจะต้องทำอย่างไรเองเนี่ยให้เขามีโอกาสเข้ามาถึงในส่วนของในเรื่องของตัวศักยภาพในเรื่องของการผลิตทางการเกษตรในส่วนของธกสเองเนี่ยก็มีพร้อมในส่วนของตัวเงินทุนที่เข้ามาดูแลซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็คงจะไม่ได้เป็นการเปลี่ยนภายในระยะเวลาอันสั้นแต่เพียงอย่างน้อยเองเนี่ยทางพี่น้องเกษตรกรเองเนี่ยก็คิดที่จะมีการปรับเปลี่ยนโดยเฉพาะยิ่งในช่วงของโควิดที่ผ่านมาสองปีก็จะมีในส่วนของทายาทเกษตรกรเรามีโครงการ New Gen ฮักบ้านเกิดออกไปก็ส่งผลทำให้น้องๆเหล่านั้นเองเนี่ยเขากลับไปฟื้นฟูบ้านเกิดและใช้ในส่วนของแนวคิดวิธีการทำงานรวมถึงในเรื่องของช่องทางในการตลาดสมัยใหม่เนี่ยก็มาช่วยตอบโจทย์เรื่องนี้ได้ Smart Farmer เนี่ยตอนนี้ในประเทศไทยเนี่ยผมว่าอยู่ในระดับหลักหมื่นก็คงจะต้องใช้เวลาอีกสักครู่หนึ่งสิ่งหนึ่งเนี่ยเราเองก็คงไม่อยากที่จะเข้าไปยัดเยียดการเป็น Smart Farmer ให้กับพี่น้องเกษตรกรต้องให้เขาเข้าใจถึงปัญหาและอุปสรรคในเรื่องของการผลิตช่องทางเรื่องของการใช้นวัตกรรมและเทคโนโลยีการเกษตรเนี่ยเป็นตัวที่ตอบโจทย์ตรงนั้นเองเนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่จะเข้ามามีส่วนช่วยถ้าเกิดว่าเอาในแง่ของปริมาณเองเนี่ยอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ยังไงที่ทำให้พี่น้องเกษตรกรเองเนี่ยยกระดับตัวเองและในเรื่องของการแก้ไขปัญหา pain point ของตัวเองเนี่ยผมว่าอันนี้เป็นตัวนึงที่ตอบโจทย์มาก
วันนี้สิ่งที่ขาดก็คือเงินทุนเนี่ยถ้ามีตลาดมีเทคโนโลยีมีเงินทุน มันก็น่าจะโอเคนะครับ ในการที่จะทำให้ประเทศไทยเนี่ยมี competitive advantage เพราะบ้านเราเป็นบ้านเกษตรอยู่แล้ว ผมยกตัวอย่างอันหนึ่งซึ่งเรามีผลิตภัณฑ์ที่คนมาเรียกเราไหม เช่นที่นิวซีแลนด์เขาเรียกว่ากีวี เขาเรียกคนถึงแม้เรียกคนนิวซีแลนด์ว่ากีวีเลยนะ ซึ่งอันนั้นร่วมมือกันเยอะจริงๆนะครับ ทั้งทางด้านทั้งธนาคารทั้งทางด้านของ วิมหาวิทยาลัยภาครัฐทำให้เกิดตลาดประเทศแต่บ้านเรานี่ยังต่างคนต่างทำเยอะ วันนี้จะเป็นการร่วมมือกันจริงๆ ทางธกสก็จะแนะนำจะเป็น
อา
partner แล้วก็ ลูกค้าเดียวกันเลยนะ
อา
เกษตรกรเหมือนกันฉะนั้นธกสก็ เอาทางด้านของเกษตรกรที่สนใจเอาเข้ามา
เกษตรกร
เจียไต๋ก็เอาเกษตรกรที่เจียไต๋มีเอาเข้ามาแล้วก็มารวมกันนะครับมองทางด้านของโครงการว่ามันจะทำอะไรด้วยกันบ้าง
อืม
เมื่อกี้ที่คุยกับท่านผู้จัดการบอกว่า สมมติถ้าเราจะปลูกเมลอน เราก็ต้องหาพื้นที่
อืม
ที่เหมาะสม หาเกษตรกรที่สนใจ
อืม
แล้วก็มาร่วมกันดูซิว่าเราสามารถที่จะสร้างฐานผลิตได้ไหม ตลาดมีอยู่แล้ว แต่ที่สำคัญคือเจียไต๋เห็นมาในหลายปีก็คือ มันต้องมีคนดูแลเรื่องการตลาด ต่างคนต่างไปขายนะเจ๊งธกสตอนนี้เป็นธนาคารเพื่อการเกษตร ซึ่งก็ต้องก็มีลูกค้าอยู่แล้ว ซึ่งอาจจะจะหา โอกาสหรือหาตลาด ก็เอามา match ก็ถูกต้องก็เอามา matching กันให้มันเป็น
ค่ะ
member มากกว่า ไม่ใช่ contract ผมว่าเป็นเราต้องสมาชิกกันหน่อย คือตอนนี้เราไม่มีจำกัดเรื่องพืช เราเน้นเรื่องของมูลค่าสูง อาจจะเป็นเมลอนก็ได้ อาจจะเป็นแตงโมก็ได้
ค่ะ
อาจจะเป็นแตงกวาก็ได้หรือประเทศก็ได้พืชที่เหมาะสมกับพื้นที่ทุกอย่างเราต้อง capture local market แล้วค่อยไป
อืม
ไปต่างประเทศ ที่เราทำวันนี้เจียไต๋เป็นบริษัทเมล็ดพันธุ์
ค่ะ
เรามีครอบครัวที่ผลิตเมล็ดพันธุ์ให้เราหนึ่งที่เข้าเข้าโครงการ ซึ่งอยากจะพัฒนาเรื่องของ
อืม
เทคโนโลยีแต่ขาดเงินทุน ก็ต้องดึงธกสเข้ามาช่วยจะได้
อา
เพิ่มศักยภาพ เพราะว่าประเทศไทยในอนาคตก็ต้องเป็นแหล่งผลิตที่ใหญ่ขึ้น อันที่สองก็คือที่เราจะพยายามรวบรวมที่จะเกษตรกรที่จะมาทำเกษตรสินค้าบางตัว ซึ่งมีมูลค่าสูง อันที่สามที่เราเสนอทางธกสก็คือ เราจะมาสนับสนุนทางด้านของผู้ให้บริการทางด้านโดรนเรา นี่ก็สิ่งใหม่อนาคตต้องเยอะเพราะว่ามันต้องมาทดแทนแรงงาน วันนี้แรงงานเกษตรนี่หายากนะครับ ไม่ใช่หาง่าย เรื่องของโดรน เรื่องของอุปกรณ์การเกษตร เรื่องของอะไรต่างๆ เราอยู่ภายใต้ Farm Inno